สบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้พามาท่องเที่ยวเด้อมื้อนี้นะ ไปพักร้อน เบิ่งธรรมชาติบรรยากาศ อยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส เดินทางมาได้สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงละ เบิ่งธรรมชาติสวยๆเพื่อนๆ ธรรมชาติสวยๆ พัก ช่วงนี้พักกินข้าว แล้วก็มาถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนๆเบิ่ง อันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟ โอ้ อันนี้ถือว่าถ่ายได้ใกล้ที่สุด ทางฝรั่งเศสก็เวลาพักร้อนเขาเจ้าก็สิไปท่องเที่ยว เวลาทำงานก็ทำเต็มที่ เวลาว่างก็ไปท่องเที่ยวจั่งซี้ล่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็สิมีหลายๆคลิป ถ่ายบรรยากาศสวยๆงามๆมาให้เบิ่งเด้อ เครื่องปั่นไฟเนาะ สเกก็สิเอิ้นกังหันลม จักแม่นบ่แม่นบุล่ะ อันนี้ภาษาบ้านๆเนาะเพื่อนๆ บรรยากาศดีดี เดี๋ยวเบิ่งถ่ายสิถ่ายรอบๆให้เบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ มื้อนี้ก็อากาศเริ่ม เริ่มร้อนแล้วบัดทีนี้ อากาศเริ่มร้อนแล้ว เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงพักรถก็เลยพากันมานั่งพัก มานั่งพัก มาเข้าห้องน้ำ พักรถนำ พักคนนำ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เด้อเพื่อนๆเด้อ เพราะว่าช่วงนี้คนก็มาหลายหลาย แต่ว่าก็บ่กล้าถ่ายไปใกล้เขาเจ้าเนาะ บ่กล้าถ่ายไปใกล้เขาเจ้า มันเป็นช่วงพักเที่ยงคนหลายหลายเพื่อนๆ ก็ซั่นก็ส่ำนี้ก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อ เดี๋ยวสิถ่ายให้ใหม่ เดี๋ยวสิอัปเดตให้ใหม่ เบิ่งใหม่ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมจ้า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมีบ่อนใดสวยๆสิถ่ายให้เบิ่งตื่มเด้อ ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้าจ้า